ปฏิบัติการตามล่าซินแสโชกุนหรือนางสาวพสิทธิ์อรินชลาพิษประธานบริษัทเวลเอฟเวอร์จำกัดใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจนมีคำถามตามมาว่าตำรวจใช้วิธีการอย่างไรในการจับกุมครั้งนี้ ย้อนไปช่วงค่ำวันที่ สิบเอ็ด เมษายนเริ่มมีการร้องเรียนผ่านสื่อสังคมออนไลน์จากกลุ่มผู้ที่ซื้อทัวร์ผ่านบริษัทเวลเอฟเวอร์ที่กังวลว่าจะถูกหลอกขายทัวร์ราคาถูกโดยมีปลายทางไปยังเมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น ในช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ด้วยเครื่องบินเช่าเหมาลำจำนวนหกลำ แต่เมื่อถึงเวลานัดหมายกลับมีการอ้างว่าต้องเลื่อนเที่ยวบินออกไปแบบไม่มีกำหนด จนถึงเวลาสามทุ่มครึ่งลูกทัวร์นับ สองพัน คนรวมตัวกันจนทำให้อาคารผู้โดยสารแน่นขนาดท่ามกลางการระดมกำลังของเจ้าหน้าที่สนามบินตำรวจท่องเที่ยวรวมทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาต้องรีบเข้าไปดูแลและตรวจสอบข้อเท็จจริง จนมีการยืนยันจากสายการบินคาเท่แปซิฟิกว่าไม่มีเที่ยวบินเช่าเหมาลำดังที่เวลเอเวอร์อ้างในโฆษณา แหล่งข่าวจากกองบังคับการปราบปรามหรือตำรวจกองปราบเปิดเผยกับสปริงนิวถึงเส้นทางการติดตามซินแสโชกุนว่าตำรวจเริ่มเปิดปฏิบัติการแกะรอยนับตั้งแต่มีการร้องเรียนโดยรวบรวมข้อมูลจากผู้เสียหายและสื่อมวลชนจนเห็นรูปร่างหน้าตาและที่สำคัญคือรถปอร์เช่สีดำของโชกุนจึงเร่งประสานความร่วมมือกับท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและตำรวจทุกหน่วยให้ติดตามในคืนนั้นทันที หลังเวลาห้าทุ่มกล้องวงจรปิดอาคารผู้โดยสารจับภาพของโชกุนเดินออกจากอาคารไปขึ้นรถปอร์เช่แล้วขับออกไปจากสนามบินอย่างรวดเร็วตำรวจจึงเริ่มเปิดวอลลุ่มติดตามรถปอร์เช่สีดำโดยอาศัยกล้องวงจรปิดรอบสนามบินเป็นจุดเริ่มต้นเมื่อพ้นเขตสนามบินได้เปลี่ยนไปใช้กล้องวงจรปิดของทุกหน่วยงานรวมถึงกล้องของห้างร้านเอกชนให้เชื่อมสัญญาณมายังวอลลุ่ม โดยติดตามรถปอร์เช่สีดำผ่านกล้องวงจรปิดทั้งแบบดูตามหลังและตั้งกล้องดักรอล่วงหน้าตามเส้นทางที่คาดว่าจะใช้หลบหนีทุกทางแยก จนพบว่ารถปอร์เช่สีดำมุ่งหน้าลงสู่ภาคใต้ที่ถนนเพชรเกษมซึ่งเป็นเส้นทางที่ง่ายต่อการติดตามเพราะถนนลงใต้เป็นถนนแบบเส้นตรง ท้ายที่สุดปฏิบัติการข้ามคืนวอลลุ่มติดตามภาพจากวงจรปิดไปจนถึงช่วงเย็นวันที่ สิบสอง เมษายน ภาพสุดท้ายพบว่าเข้าไปทางสำนักสงฆ์บ้านพรรังหรือวัดป่าชัยมงคลตำบลบางริ้นอำเภอเมืองจังหวัดระนองจึงประสานกำลังกับสถานีตำรวจภูธรเมืองระนองให้ตรวจสอบและเข้าควบคุมตัวโชกุนพร้อมพวกในเวลา สิบแปดนาฬิกาทันที รวมแล้วตำรวจเปิดปฏิบัติการล่าครั้งนี้กว่า สิบเก้า ชั่วโมง โดยมีกล้องวงจรปิดตลอดระยะทางกว่า หกร้อยสิบสาม กิโลเมตร จากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจนถึงจังหวัดระนอง เป็นอาวุธที่สำคัญในภารกิจครั้งนี้ จิรพงษ์ประเสริฐผลกลาง ข่าวจริง Springnews รายงาน